สนับสนุนข่าวโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นายเจริญศักดิ์จิรธันรพัฒน์นายกสมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพประเทศไทยร่วมกับนายกษกรทีเจริญประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ซีพีดีเคมีจำกัดนางสาวเดือนมีสุขพิสุทธิ์เมธาโชติกรรมการผู้บริหารนายทัศนะยานทัศนพันธ์กรรมการผู้จัดการนายยศวัฒน์ทิติภักดีธีรเมธผู้บริหารแบรนด์ซีนำเจลแอลกอฮอล์ไปมอบให้กับนายสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเพื่อนำไปแจกจ่ายตามจุดตรวจคัดกรองประชาชนที่เดินทางเข้าเมืองพัทยาหรือเดินทางเข้ามาในพื้นที่บริเวณชายหาดพัทยาและยังเป็นจุดสแกนหาคนที่มีเชื้อ Covid19 นายเจริญศักดิ์จิรธันรพัฒน์นายกสมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพประเทศไทยและคณะผู้บริหารบริษัท ซีพีดีเคมีจำกัดนำเจลและแอลกอฮอล์จำนวนหนึ่งร้อยลิตรมอบให้กับนายบรรลือกุลวณิชรองนายกเมืองพัทยาที่ศาลากลางเมืองพัทยาเพื่อนำไปแจกจ่ายตามสถานที่ราชการในส่วนเมืองพัทยาและจุดคัดกรองทางเข้าของสถานที่ราชการต่างๆพร้อมกันนี้ยังนำเจลและแอลกอฮอล์อีกจำนวนสองร้อยลิตรไปมอบให้กับนายสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาที่กำลังลงพื้นที่ตรวจตราความเรียบร้อยที่จุดคัดกรองโดยจะนำไปมอบต่อให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานอีกด้วยนายเจริญศักดิ์จิรธันรพัฒน์นายกสมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพประเทศไทยกล่าวว่าขณะนี้ประชาชนทุกคนต้องร่วมกันและช่วยกันป้องกันยับยั้งโรค Covid19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ซึ่งหากยังมีการแพร่ระบาดอยู่ประชาชนทั่วไปไม่ว่าจะมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อก็จะใช้ชีวิตอย่างยากลำบากหากกลับเข้าสู่เหตุการณ์ปกติได้เร็วจะช่วยให้ประชาชนได้ทำงานมีรายได้ตามปกติได้แต่ถ้าหากโรคยังแพร่ระบาดอยู่ยิ่งนานวันยิ่งส่งผลไม่ดีกับประชาชนและอาจก่อให้เกิดอาชญากรรมได้นายบรรลือกุลวณิชรองนายกเมืองพัทยากล่าวว่าต้องขอขอบคุณทางบริษัทที่ได้นำเจลและแอลกอฮอล์มามอบให้กับหน่วยงานของเมืองพัทยาซึ่งจะมีการส่งมอบให้กับโรงพยาบาลและจุดต่างๆที่คอยให้บริการประชาชนให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อไปและในขณะเดียวกันนี้ทางเมืองพัทยาก็มีการไปฉีดพ่นฆ่าเชื้อตามสถานที่ราชการชุมชนและสถานที่กลุ่มเสี่ยงต่างๆเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค Covid19 ด้วยในส่วนผู้ที่ติดเชื้อส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติแต่ทางเมืองพัทยาก็ได้มีการป้องกันอย่างเต็มที่ด้านนายทัศนะยานทัศนพันธ์เจ้าของแบรนด์ซีกล่าวว่าในวันนี้ได้มามอบเจลและสเปรย์ยี่ห้อแบรนด์ซีที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาจำนวนสามร้อยลิตรถือเป็นการมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือหน่วยงานที่ทำงานกับประชาชนให้มีความปลอดภัยจากโรค Covid19 อีกด้วย
ก็วันนี้เป็นอีกวันครับที่ผมนายกสมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพ เจริญศักดิ์จิรธันวรพัฒน์ ก็ได้มามอบ บริษัทซีเนี่ยครับได้ประสานมาทางผมผมก็ได้นำเจลล้างมือและแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยครับ มามอบให้กับท่านนายกสนธยานะครับเพราะอันนี้เป็นจุดคัดกรองเพราะว่าทางพัทยาก็จะปิดเพื่อ ตรวจเช็ค นะครับ ก็ในวันนี้ถือว่าเป็นวันดีวันครับที่ผมได้นำผลิตภัณฑ์ของซีมามอบให้กับท่านนายกสนธยา
สวัสดีครับผมทัศนะยานทัศนพันธ์นะครับเป็นเจ้าของแบรนด์ C นะครับวันนี้ก็มามอบเจลนะครับแล้วก็สเปรย์ของแบรนด์ C นะครับให้กับนายกนะครับของเมืองพัทยานะครับก็ได้มามอบที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับ เป็นจำนวนสามร้อยลิตรนะครับก็จะเป็นคละกันนะครับระหว่างเจลแล้วก็สเปรย์นะครับ